สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าป่ามาหาเห็ดกันนะคะ ไม่คิดว่าลมจะแรงขนาดนี้นะ ป่ะไปดูกันจะมีเห็ดไหมจะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ใบไม้ก็เริ่มจะร่วงมากขึ้นเปลี่ยนสีมากขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวขอเปิดโหมดลดเสียงรบกวนหน่อย เพราะว่า จะได้ได้ยินเสียงลมน้อยลงเนาะ ไป ทุกคนจำดอกเล็กดอกนี้ได้ไหมที่ปิดเอาไว้ครั้งที่แล้ว ไม่โตเลยทุกคนดูเพราะว่าลมมันแรงมากนะคะ ปิดเอาไว้ต่อ กันลมให้น้องหน่อย นี่ตรงนี้ก็มี โอ้ ทุกคนเจอแล้วหนึ่ง โอ้ ดอกเล็กเจออีกแล้ว โอ้โหขอให้ลมหยุดทีเถอะ ถ้าลมหยุดนี่แบบอื้อหือ บ้าบอมากเลยทุกคนเห็ดผุดเต็มเลยอ่ะเก็บไม่ได้เลย ผมไม่น่าเชื่อมันจะผุดไปอีกรอบนะเดี๋ยว หา การอยู่ตรงทางเดินซะด้วย โอ้โห โอ้ย น่าสงสารเหลือเกิน รอเด้อรอรอ กลับมาเก็บเด้อ เดินมาเจอที่ปิดไว้ครั้งที่แล้วนะคะนี่ นี่มันโตขึ้นละ ขอวัดขนาดหน่อยนี่เก็บได้นะทุกคนที่นี่เขามีกฎหมายเก็บเห็ดนะคะ ต้องมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสี่เซนขึ้นไปนี่ที่วัดที่มีดก็มีนะแต่นี่มันจะง่ายกว่ามันครอบลงไป รู้เลย อุ้ยโตขึ้นมาหน่อยนึง อ๋อดีใจ แล้วก็มีข้างๆที่ปิดไว้ด้วยแต่ไม่เห็นเห็ดเลยนะทุกคนคิดว่ามันยังไม่โตนะ นี่ตรงนี้นะคะจำได้ นี่เห็นไหมมันยังไม่โตเลย ยังเล็กอยู่เลย อันนี้ก็ยังไม่โต จับได้ปิดไว้ อันนี้ ปิดไว้ใช่ไหม จำได้เหมือนเราปิดไว้ นี่ไง โอ้โห อันนี้คือไม่โตเลย ที่ลมพัด ลมพัดหมดแล้ว คนดู โอ้โห เล็ดลอดสายตาคนอื่นมาได้นะคะ อันนี้เบามากเลย ทั้งแก่ทั้งโดนลม เห็นผึ้งแดง เงยหน้าไปเห็นอีกดอกหนึ่ง สองทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป โอ้ยดีใจเนาะ โอ้โห ถ้ามันโตนะเนี่ยโอ้แต่มัน มันเละละ นี่ เห็นกันไหมเอ่ย ตรงนั้นแล้วก็ตรงนู้น นี่นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้อีก อู้หูหู ขาดเลย อีกหนึ่ง หนาวหู มีหมวกคลุมนะ แต่คลุมแล้วฟังเสียงอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ อยู่ในป่ากูก็ชอบได้ยินเสียงมากกว่ากลัวเนาะ กลัวแบบไม่รู้สัตว์ป่าหรือคนมาข้างหลัง ซึ่งมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นเนาะ แต่ก็ ชอบที่จะได้ยินมากกว่า เดี๋ยวเราจะไปอีกหย่อมหนึ่งนะคะ ซึ่งลมเนี่ยมันจะไม่พัดโดนแถบนั้นเท่าไหร่ ไม่เหมือนแถบเนี้ยโดนลมเยอะ ทุกคนยังไม่ทันไปไหนเลย โอ้โห ดอกนี้ใหญ่สวยเวอร์มาก โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห ดูขามัน โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว นี่สวยสุดของปีเลยนะ ดูหลุม อุกกาบาตลงเลยอ่ะ นี่สวยสุดของปีนี้เลยทุกคน ดูขานะคะกำแบบ โอ้สองกำอ่ะ ใหญ่มาก ดีใจ สวยมากทุกคน ไม่ไกลกันนะทุกคนหนึ่งแล้วก็มีตรงนู้นหนึ่งหนึ่งเห็นกันไหม สอง เพราะตรงเนี้ยอ่า เป็นหย่อมที่สองนะคะ ยังไปไม่พ้นตรงนี้เลยดูดิ บอกจะไปอีกหย่อมหนึ่ง อึ๊บ เหนียวจังหวะอึ๊บโอ้ โหดอกนี้ก็สวยมาก มีอีกไหมเนี่ย ดูขาดูขา มาถึงอีกหย่อมหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เจอทันทีเลย คาดว่าน่าจะเก็บไม่ได้ นี่ไง นุ่มมากแล้ว แก่มากแล้ว ไว้ทำพันธุ์นะลูกนะ ไว้เป็นปุ๋ย <laughs> ดูรอยลมพัดไว้นะคะ เกลี้ยงเลย เตียนเลย พัดขึ้นมากองกัน เป็นหย่อมๆเลย <laughs> เฮ้ยตรงนั้นเตียน ลมมันเสยขึ้นมานี่ โอ้ยเดินมาสักพักหนึ่งแล้ว ยังไม่เจอเห็ดผึ้งอีกเลย ทุกคน โอ้โห กินไม่ได้แล้ว โอ้ ดูสิ มีแต่ไม่มีหนอนเลยนะเนี่ย ขอดูขาด้วยโอ้ ขาไม่เน่าเลยเสียดายอ่ะ เสียดายมากๆ ดูดิดูหมวก หมวกมีหนอน เราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้นะ แล้วดอกนี้ล่ะ เฮ้ยดอกนี้แข็งทุกคน อ่าดอกนี้ได้ ชาวอิตาเลียนนิยมกินเห็ดแก่นะคะเพราะว่ามันหอมอร่อยมากๆโอ้ยดีใจเด้อ เจอดอกอ่อนๆแล้วทุกคน คิดดูนะ ถ้าลมมันพัดมาคลุมตรงนี้เราก็มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย เห็นพี่มิกอยู่ตรงนู้น อ่ะ เดินมาพักใหญ่ก็ไม่เจอเห็ดผึ้งอีกเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าป่ามาใหม่ไปดูดอกเล็กๆที่เราเจอวันนี้เนาะในครั้งหน้าว่ามันจะ ยังมีอยู่ไหมถ้ายังมีอยู่มันจะโตแค่ไหนนะคะ เดี๋ยว เข้าป่าอีก ไป กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะมาอวดเห็ดกันตามธรรมเนียมก่อนจะไปเข้าป่าครั้งต่อไปเนาะ นี่นะคะที่ได้มา ไอ้ดอกนี้นี่ โอ้มาดูดอกใหญ่ดอกสวย ดอกนี้ก็สวยนะทุกคนเนาะของกุ๊กไก่สวยอยู่สวยอยู่ ดูดอกเบิ้มดอกสวย นี่ เพิ่งเห็นล่ะว่ามันมีหนอนกินข้างล่างนะคะนี่แต่คิดว่าน่าจะเป็นแค่ขามันนะเพราะว่าหมวกนี่คือแข็งเวอร์ไม่มีรูเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อนอะไรคะ นี่โอ้ย สวยมาก หวานดูดิ อืมสวยอะไรอย่างนี้ สวยมากเลย ยังมีอีกนะทุกคนนี่อีกหนึ่ง โอ้โห